สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆสร้างปกบัวนะคะ ปกบัวมน บัวมนบัวแหลมใช้วิธีนี้เลยนะ มาลองสร้างปกบัวกัน การที่สร้างปกบัวจะมีหลายวิธีนะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้ว เพื่อนๆลองมาสร้างวิธีนี้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ดูก่อนว่ากล้องเขามองเห็นไหม จะพาเพื่อนๆสร้างอีกวิธีหนึ่ง สร้างกันแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ จะพาเพื่อนๆสร้างปกบัว เดี๋ยวนะคะ เอาละค่ะ ปกบัวมน แล้วก็จะ ให้เพื่อนๆดู ว่าเขาเป็นยังไง จะวาดให้ดูก่อนนะ จะมาพาเพื่อนๆสร้างอีกวิธีนี้นะคะ ดูวิธีนี้ว่า จะออกมาลักษณะไหน ก็เคยทำให้ลูกค้าแล้วค่ะ วิธีนี้ สวย ปกบัวมนนะคะ บัวมนบัวแหลมใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ ปกเขาไม่แบะมาก จะมีหลายวิธีในการสร้างปกบัวค่ะ ให้เพื่อนๆลองเลือกดูวิธีนี้ดูนะคะ เผื่อไปทำใส่เอง เป็นปกบัวมนนะคะ แต่ก็จะทำให้เพื่อนๆดูคือปกบัวมนนะ แต่ถ้าเราจะทำเป็นบัวแหลมก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ เนาะ ปกบัว มาเริ่มเลยค่ะ เรานำแพทเทิร์น ตัวเสื้อนะคะ โครงเสื้อที่เราสร้างมาตรฐานเอาไว้แล้วที่เราจะทำมาทำปกนะ ที่เราจะมาทำปกอะ แพทเทิร์นก็จะดูมอมแมมหน่อยนะ เพราะว่าเป็นของลูกค้าก็ใช้ก๊อปออกมา เพราะลูกค้าตัดไปหลายตัวแล้ว ก็ใช้ก๊อปออกมา ตรงนี้คือเส้นคอ ตรงนี้คือเส้นกรอบคอถูกต้องไหมคะตรงนี้คือเส้นกลางกลางหน้าตรงนี้สาบอันนี้เส้นบ่า กรอบคอ7เซนนะคะที่เขาเวลาเราสร้างแบบเราจะตีกรอบคอตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ให้เพื่อนๆวัดออกจากเส้นกรอบคอ ออกมา2เซนนะคะ จะไม่ทำให้ชิดคอมาก2เซนนี่ก็ไม่กว้างมากนะคะ2เซน จากเส้นกรอบคอตรงนี้2เซนนะคะ วัดจากเส้นคอลงมา3เซนครึ่งค่ะไม่ต้องการให้ติดคอมาก3เซนครึ่งขีดเส้นฉากเลยนะคะ ขีดเส้นฉากไว้เลย ให้ถึงเส้นสาบตรงนี้คือเส้นสาบนะตรงนี้คือเส้นสาบให้วัดเข้ามาจากเส้นสาบครึ่งเซนนะคะเราไม่ต้องการให้ปกเข้าชนกันอย่างนี้จะให้เข้าห่างกันนิดนึงนะคะปกบัว เราจะไม่ให้เขาชนกัน ให้วัดออกมาครึ่งเซน ให้วัดออกจากเส้นสาบกลางหน้าครึ่งเซนเราต้องการเส้นนี้นะคะพอเราได้เส้นนี้ปุ๊บเราขีดเส้นเลยค่ะขีดเส้นเข้ามาหาเส้นที่เราวัดออกจากเส้นคอ2เซนนะคะ เราขีดเลย ขีดเส้นอย่างนี้ไปเลยนะคะ ขีดเส้นอย่างนี้ไปเลยพอเราขีดเส้นปุ๊บเราวัดเลยว่ากี่เซนจากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะ13เซนจุดนี้มาถึงจุดนี้13เซนแบ่งครึ่ง6เซนครึ่งนะคะ6เบรกเซนครึ่ง ขีดเส้นฉากเลยค่ะ วัดลงมา1เซน1เซนครึ่งค่ะวัดลงมา1เซน1เซนหรือ1เซนครึ่งก็ได้นะคะจุดไว้เลย จุดไว้เลยนะคะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนิดนึง เราจะมาโค้งคอนะคะเราจะทำให้คอเขาโค้งนิดนึง ให้วางไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะจากจุดนี้มาถึงจุดกลางมาถึงจุดนี้ด้วยนะคะ วางเลย อย่าลืมนะคะวัดจากเส้นสาบเข้ามาครึ่งเซน เราจะไม่ใช้เส้นนี้เลยเราจะไม่ใช้เส้นนี้ถ้าเขาชนกันปกจะไม่สวยเราจะวัดออกมาครึ่งเซนแล้วก็ขีดเส้นขึ้นมาแล้วแบ่งครึ่งวัดลงมา1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะเราจะวางไม้บรรทัดให้ระนาบ จากจุดนี้จุดนี้จุดนี้ เราหมุนไม้บรรทัดหาเลยค่ะว่าเขาอยู่ระดับไหน เขาอยู่ระดับไหน เราก็โค้งได้เลยนะคะเนี่ยเราได้แล้วเราก็โค้งเลย ขีดไปเลย เราได้เส้นแล้วนะเราได้เส้นนี้แล้วนะคะ ทีนี้พอเราโค้งเสร็จเราจะมาวาดปก เสื้อเราต้องการใหญ่เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความชอบของเรา วิธีสังเกตง่ายๆก็คือไหล่เราถึงตรงไหนไหล่ที่เรากว้างมาหาจักแร้เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้มาถึงตรงไหนเราให้ใช้วิธีคำนวณเลยนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราทำใหญ่ใหญ่ไปมันจะสวยไหมหรือเราจะเอาครึ่งหนึ่งของไหล่กว้างของเรานะคะ ความใหญ่ของปก แนะนำว่า ให้ใช้วิธีแบ่งครึ่งดีกว่าค่ะ แบ่งครึ่งของไหล่ให้ความใหญ่อยู่ที่ไหล่ อันนี้อยู่5 เซนครึ่ง2 เซนนิดๆ2 นิ้วนิดๆขอโทษทีค่ะ5 เซนครึ่งนะคะก็จะทำปกใหญ่อยู่ที่5 เซนครึ่งวาดปกลงมาจากเส้นคอ วัดลงมา เลยนะคะ จุดเลย จุดไปเลย จุดเลย ใหญ่เล็กขึ้นอยู่กับเรานะคะไม่จำเป็นต้องเท่าที่ก้อยบอกนะไม่จำเป็นนะคะ จะใหญ่กว่า5 เซนก็ได้7 เซนก็ได้ แล้วแต่เรา โค้งเลยนะคะ ขีด ได้เสร็จแล้วโค้งเลย เราจะได้ตามรูปถูกต้องไหมคะเราจะได้ตามรูป เราจะได้ตามรูป มาถึงจุดนี้ให้เพื่อนๆวัดออกจากเส้นสาบตรงกลางหน้าออกมานะคะ ให้วัดออกมา2 เซนครึ่งนะคะวัดออกมา2 เซนครึ่งแล้วให้เพื่อนๆขีดหาจุดที่เรา ขีดเส้นตรงนี้เอาไว้ ขีดเส้นนะคะ เราจะได้ปกลักษณะนี้ทีนี้เราจะมาโค้งปก ใช้วิธีวาดโค้งนะคะ โค้งปกให้สวย ทีนี้เราใช้คอหลังมา ติดกันอย่างนี้นำคอหลังชิ้นหลังมานะคะนำชิ้นหลังมาชนกัน ในส่วนของ เส้นคอนะคะ เส้นคอให้ชนกัน ด้านหน้า2 เซน ด้านหลังก็ต้อง2 เซนเหมือนกันจุดนี้มา2 เซนทีนี้จากจุดของกลางหลังเส้นคอหลังให้วัดลงมา1 เซนนะคะ วัดลงไป1 เซน จุดไว้เลยค่ะ1 เซนโค้งเลยค่ะ โค้งเลยนะ แล้ววัดเลยนะคะคอหลังเราได้เท่าไหร่ วัดไว้เลยนะอันนี้10 เซนครึ่ง จุดไว้เลยค่ะคอหลังปกติเวลาเราสร้างปกบัวนะคะ เราจะวาดใส่ข้างหลังเลยถูกต้องไหม ไม่ใช่ว่าสร้างวิธีนี้ผิดไม่ใช่นะคะทุกอย่างไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเพียงแต่ว่าเราใช้เทคนิคบางอย่างในการทำ เรามาเล่าสู่กันฟัง วิธีนี้ก็ทำ แต่จะมาบอกต่อให้เพื่อนๆว่าลองทำวิธีนี้ดูว่า เขาก็สวยในบางคนที่ไม่ชอบให้ปกใส่แล้วปกเขาแบะถ้าเราทำวิธีการที่ลอกปกออกมาอย่างเงี้ย แล้วมาตัด เวลาเราใส่ปกลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ชอบว่ามันแบะไปปกแบะไปแต่ทำวิธีที่ก็จะพาเพื่อนๆทำเนี่ยปกเขาจะไม่แบะมาก ทีนี้ได้แล้วนะวัดจากคอหลังที่เราโค้งได้คือ10 เซน10 เซน จดไว้เลยนะคะ นำกระดาษมาลอง เราจะกลิ้งปกออกไป เราจะกลิ้งปกออกไป กดรอยออกไปเลยนะคะ ปกที่เราวาด ปกข้างหน้าที่เราวาดใส่ตัวเสื้อ อันนี้ก็จะทำทั้งแหลมทั้งมนให้เพื่อนๆดูทีเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็จะลอกเป็น2ปกเลยทั้งปกบัวมนและบัวแหลม ขึ้นอยู่กับเราวาดนะคะ รูปทรงของปก อันนี้ก็จะทำเป็นปกแหลม อันนี้บัวแหลมนะคะ อันนี้บัวแหลม ทำในแพทเทิร์นอันเดียวกันเลยให้เพื่อนๆดูหาวิธีวาดว่าเราจะโค้งมน ทำ2ปกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้เลย อันนี้จะเป็นบัวมน พอเรากลิ้งเสร็จออกมาแล้วนะคะ กลิ้งออกมาแล้วเราขีดเส้นขึ้นไปเลยค่ะ เราขีดเส้นยาวขึ้นไปเลย เส้นนี้จะยาวเท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้ ถูกต้องไหมคะ วัดขึ้นมาตรงนี้คือเส้นไหล่นะคะ คอหลังเราโค้งได้เท่าไหร่เมื่อกี้ หลังตรงนี้เราโค้งได้เท่าไหร่ที่เราวัดไว้ของก้อยอยู่ที่10 เซนครึ่งนะคะ ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะ วัดขึ้นมาเลย เท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้ จุดไว้เลยค่ะ ขีดเส้นฉากไว้นะคะ มุมนี้ ปกใหญ่วัดจากไหล่เท่าไหร่ตรงนี้ มาเลย ให้เท่ากันนี่ค่ะขีดขึ้นมา ทีนี้เราจะมาแบ่งแยกนะคะ ถ้าเกิดเราใช้แบบอย่างนี้เลยปกเขาจะไม่สวยแล้วไม่ไปแล้วเขาจะตึงมากเลย ถ้าเราไม่แยก ทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆแยก3ช่อง เส้นไหล่กับเส้นกลางปก แบ่งให้เท่ากันนะคะ หาร3 10หาร3 10 เซนของก้อยหาร3นะคะ ก้อยกะเลย นี่ค่ะ 1 2 3 3เส้นทีนี้เราจะมาแยก นะคะ ตรงนี้เป็นเส้นคอนะคะตรงนี้คอนะ ตรงนี้คอ ตัดออกไปก่อน ตัดเลยนะคะ ใช้วิธีแยก ช่องที่เราแบ่ง3ช่องนะคะ1 2 3ตรงนี้เป็นเส้น กลางหลัง นะคะเส้นนี้เป็นเส้นกลางหลัง เราจะตัด เส้นไหล2เส้นนี้เราจะแยกนะคะ เราจะแยก2เส้น ดาดรองเลย เส้นไหล แยกช่องละ1เซนนะคะ1เซนก็พอนะคะ1เซนนะคะ ก็ทำและตัดก็สร้างวิธีนี้ตัดให้ลูกค้า ใส่ สวยนะคะก็ถึงอยากจะมาแบ่งปัน ไอ้วิธีที่แยกปกแบบ เราก๊อปปี้ปกออกมาก็ได้นะใน บางคนลูกค้าเขาไม่ชอบปกที่เขาแบะหงายหลังเยอะๆแบะแปะออกมาอย่างเงี้ยลูกค้าบางท่านก็ไม่ชอบอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธี ตัวเลือกหนึ่งนะคะในการสร้างปกเสื้อช่องละ1เซนนะคะ ช่องละ1เซน ก็ใช้กะนะคะเพราะก็ชำนาญแล้วเพื่อนๆก็ใช้ไม้บรรทัดวัดละกัน ของก้อย ก็ชำนาญแล้วก็จะกะ ได้ แต่งปกใหม่ให้สวยเลยนะคะ วาดให้เขาเสมอเสมอกัน แหลมมากแหลมน้อยขึ้นอยู่กับเรานะคะทีนี้ก็จะบอกเพื่อนๆว่า บัวมนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเราวาดนะคะเราต้องการให้เข้ารูปทรงไหนเพื่อนๆวาดไปเลยนี่ค่ะขึ้นอยู่กับมือเรา หาไม้บรรทัดจะใช้พวกหัวนกแก้วอะไรอย่างนี้ช่วยโค้งก็ได้นะคะทุกอย่างได้หมดเลยเป็นตัวช่วยที่ดีมากนะเนี่ยเราจะได้ปกบัวมน ถ้าบัวแหลมถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใหญ่เราก็ตัดออกอันนี้ทั้งบัวแหลมบัวมนทีนี้พอเราแยกเสร็จปุ๊บนะคะเพื่อนๆอย่าลืมเช็คนะคะเช็คคออันนี้ก็ตัดเผื่อไว้อยู่นะเผื่อเขาขาดเราจะได้ไม่ต้องต่อกระดาษทีหลัง วัดเลย คอหน้าและคอหลัง วัดรวมกันได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ตัดออกไปเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวก็ต้องตัดให้ลูกค้าอยู่แล้ว เริ่มจากตรงนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้นะ วัดเลยคอหน้าและคอหลังรวมกันได้เท่าไหร่14 เซน24ทั้งหมด24 เซนเรามาเช็คคอเลยค่ะเรามาเช็คคอเลย ถ้าเขาเกินหรือเขาขาดเราต้องเติมต้องหักนะคะ อันนี้เกินไปครึ่งเซน เกินไปครึ่งเซน เราจะต้องให้ได้24เท่าแพทเทิร์น วางเลยค่ะวางมุมฉากอย่างนี้ขีดออกไปเลย ก็ทำวิธีนี้คือทั้งปกบัวแหลมบัวมนนะคะแล้วแต่เพื่อนๆ จะไปเลือก ทำนะทำได้ทั้งสองอย่างนะคะปก แล้วก็จะบอก วิธี กะรังกระดุมนะคะ คอเขาจะไม่แบะมากเขาจะโอบคอสวย วิธีที่เราแยกกลางหลังนะคะคอเขาจะโอบสวยเขาจะไม่แบะ เดี๋ยวก็จะวางให้ดู อันนี้คอหน้า เนี่ย เวลาเราใส่เวลาเราตัดให้ลูกค้าเสร็จเขาจะโอบขึ้นมาอย่างนี้กระทุ้งขึ้นมาแต่ถ้าเราทำอีกวิธีหนึ่งเขาจะแบะไปแต่ก็สวยนะแบบนั้นมันแล้วแต่ชอบของลูกค้าที่เขาจะสั่งเรานะคะแล้วแต่เราเพื่อนๆลองทำวิธีนี้ดูนะคะนี่ค่ะก็จะพอดีทีนี้เราจะมากะรังกระดุมนะคะ ตรงนี้ให้วัดมาจากจุดคอลงมาเลยนะคะ1 เซนครึ่งค่ะ จากจุดนี้ลงมา เป็นรังกระดุม รังกระดุมเม็ดแรกนะคะ ให้วัดเข้ามา ครึ่งเซนเหมือนกันรังกระดุมใหญ่อยู่ที่2เซนค่ะกระดุมห่าง3นิ้วค่ะ3นิ้วนะ มาตรฐานเลย นะคะค่อยๆไล่ลงมาเลยนะคะ จนครบชายนะคะถ้าเราจดรางกระดุมจนครบชายเลย เพื่อนๆพอจะทำกันได้อยู่เนาะลองทำดูนะคะ สร้างปกบัว มนบัวแหลมอีกวิธีหนึ่ง สวยอยู่นะ ไว้คลิปหน้าก็จะสร้างแพทเทิร์นชุดเด็กให้เพื่อนๆดูกันนะคะอย่าลืมติดตามนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวก็จะสร้างแพทเทิร์นชุดเด็กให้เพื่อนๆดู คลิปหน้าค่ะเด็ก3ขวบถึง4ขวบค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน